ตายมันก็กลับบ้านอยู่ดี
เออ
เออ
โอเคนายเราไปตามแผนเราไอ้ดีมึงไป
กูเรียกข้อสอง
โอเค มาช่วยกูสู้ด้วยกูกับไอ้นายจะไป ฟาร์มลวดเหล็กแบบเร็วๆคือการไป
เออใช่ประเด็นคือ quest จ้อยตรงนี้กูขอสำรวจแบบ
อย่าไอ้ดีมึงอย่ามึงอย่า
อย่าไอ้ดี กูยังไม่ผ่านเลยหรือว่ามันเฮ้ย bandit
Notice the enemy.
ไม่ต้องมีไม่
มึงอย่านะไอ้ดี
กระสุน
ดูมึงดูความน่ากลัวของตรงนั้นซะก่อน
อยู่แล้ว
มันให้มึงหากระเป๋า bot เว้ยแล้วมึงดูข้างล่างอะมันให้ลงไปที่มี
วู้
anomaly เยอะอะแล้วมึงมีชุดกันรังสีป่ะ
ปอตาย
โอเคเราไป
กูไม่กล้าลงไปอ่ะ
เดี๋ยวเว้ย มันยังงอกก็ได้มันเยอะจริงอะหลบหลบจะหลบยังไงไม่รู้เลย
Зажимай его!
เว้ย อ้าวเพื่อนนี่หว่าเฮีย
ฮะ
เอาเพื่อนเหรอ
เอ้า
อ๋อมัน
อ๋อ อ้าวแล้วมันเมื่อกี้พวกกูโดน
เหี้ย
อ๋อนอกแคมป์
ยิงไม่ช่วยกูอ่ะ
ไอ้พวกนั้นมันเป็นพวก bandit เว้ยงั้นนายจะไป บนซ้ายมันเป็นจุดฟาร์มลวดเงินของมันเว้ยแล้วกูจะไปดูดดมอย่างเร็วๆโดยการยิงพวกมันเว้ยให้มันฟาร์มไปเว้ยเดี๋ยวกูจะไปปวดเว้ย
กู จะดูดของแม่ง
มันคือเขตฟาร์มมันเว้ยแปลว่ามันจะมี bot มันเต็มเลยเว้ยแล้วก็มีพวกแม่งเลย
ทิ้งอะไรไปดีเกาะขาวโง่ไม่เอานี่ไม่เอา
อะไรอะ
เชี่ยหมา ช่วยกันจิ้มเร็ว เนี่ยไอ้นายหมาโดนหมาฝูงนี้กัดตายอ่ะ
เนี่ยฝูงแม่งแบบ7ตัวกัดกูพร้อมกันอ่ะงับทีเลือดหายเลยอ่ะ
และ และนายวิ่งหนีไปเนี่ยต้องเตะมันให้มันตายเยอะ
ในตอนว่านั้นนะคือตอนแรกอยากจะสู้ไปแล้วแต่มันส่วนนายกีหายไป 70% อ่ะกูร้องเลยอ่ะ
มาก็
ไม่มีเพื่อนนี่นะอ้าวเพื่อนเอา
สองฝูงมันเป็นสองอันเลยมันรวมฝูงกัน
XD มันเคลียร์ให้กูแล้วเหรอ
ไม่
เราจะนายเราเข้าได้สองทางเราเปิดแบบเห็นไหม
อ่า
ถ้าจะเข้าฝั่งบนมันก็ต้องข้ามอีกเขตหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปอ้อมไกลขนาดนั้น เราไปทางนี้ก็ได้ เนี่ยเปิดเห็นว่าทางเข้าอ่ะด้านหน้าตรงไปหน่อยเห็นว่ามันจะมีไปอีกโซนหนึ่ง
แต่ว่า
อ่ะฮะ
ที่
อ่าฮะ
เรามองไปเลยเออเราต้องไปตรงนั้นเข้ากัน
ยาวๆไปจะเจอใครบ้างก็ไม่รู้
เออมีเยอะเลยเห็นแล้วก็แค่ลุมมันไปยิงมันนะ
มันมาเยอะกว่าพวกกูอะวะ
ลาก ลากมันไป
เพื่อนบอก we are you get sniper อะไรวะ
ลูดมันเพื่อนกูน่าจะหัวร้อนละ
ไอ้โดนขนาดนั้นนะไม่แปลกใจเท่าไหร่อ่ะ
ว่าง <laughs> ว่างไม่ทำ quest มานั่งยิง
นั่งยิงอ่ะพวกแม่งซาดิสจังวะ
ยัดแม่พวกมึงพากันเอาไว้สัส
นี่เดี๋ยวมันพอมันตายมันเกิดมันก็ต้องวิ่งผ่านพวกกูเว้ย
กูไม่ชอบหมูพวกนี้เลยอ่ะ
ต้องยิงเหีย
เอาเหอะ
ไม่อยากยิงแล้วมันเป็นเขตมัน เสียงดัง
ขอค่าหน่อย
อ่ะ
อ้าวโอเคได้อยู่
ได้ ต้องยิงให้ตายตัวหนึ่ง
เรามาถึงที่แล้ว
รีบเดินรีบวิ่งเลยวะรีบวิ่งเลยอย่ามันเป็นจุดวิ่งผ่านมันตรงนี้ รีบวิ่ง
ยิง
เฮ้ยกูเห็นคนใช่ไหมอะ
I see the zone.
เฮ้ยคน ไม่ใช่คนนั่นบอท
ดูดีอาจจะมีคนปนอยู่
Zone scum on the horizon.
ยิงมันไปลูดให้มันตาย
Enemy spotted.
ระวังเจอคนมาเจอคนมีสมอง
ยังเหลืออยู่ข้างใน
Look, enemy.
นิดเดียวเองเหรอ
โอ้ยเอ็กดี ครั้งก่อนเป็นแคมป์มันรวมกันด้วยไงมันเลยเยอะ
Zone scum on the horizon.
กระสุนกูหมดแล้ว ควักปืนพกยิงแม่ง
โอ้ยเชี่ยพวกมึงยิงกระสุนกูเลือดออกอย่างบ่อยเลยฮะ
อย่าลืมกินอาหารไว้
เฮ้ย
โอ้ย
I see the enemy.
เอาเหี้ยมามึงไปทำเชี่ยตรงนั้นอะ
โอ้ย ยิงกูเฉยเลย
ฮะ อ๋อ เดี๋ยว bandit ฆ่าเพื่อนนะ นั่นไง
มันไปแคมป์ตรงนั้นไงก็ไอ้ตรงห้านั่นไง
ถ้าเพื่อนเราตายจากการโดนบอทไอ้
กระสุน
bandit player ยิงอ่ะมันจะขึ้นบอกว่าเพื่อนตายไปตรงไหน
วันนี้ไอ้ดีเก็บกระเป๋ายังมีกระเป๋าอะไรอยู่อะ
แม่งทำไมเป็นภาษารัสเซียวะ
เก็บยังไอ้ดี
ไป
กระเป๋าตรงไหน
มานี่มึงเห็นไอ้ถังตรงนู้นเปล่าตรงนู้นอะ
ไหน
นั่นมันอยู่นั่นอะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
กระสุนแม่งเฟ้อเกมไอ้เหี้ยเยอะไปไหนวะ
เยอะคือแบบมึงไม่แบบมึงผ่านกันชิบหายแล้วเงินในเกมแม่งก็เยอะเหลือเกิน
กระสุน
มึงแบบให้มันแพงๆหน่อยก็ได้หายากๆหน่อยกระสุนแพงๆหน่อยซื้อ
ไอ้เหี้ยแล้ว
อยากหนุ กเลยก็คือแบบตายแบบของตกหมดนะเฮียมันไม่ได้แบบมันเคย MMO ไงมันเลยอัพเป็นขั้นๆไปถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะเฮีย
ฝันร้ายอ่ะ
วิ่งไปข้างหน้าตามทางไปก็เข้าไปละ
วะ
ไม่มีพวกหมีมาขวางทางพวก
อุ้ยตกใจเฮีย
อ๋อยิง
นึกว่า sniper ไหนยิง
อะไรอะเพื่อนบอกแล้วว่าเป็น
มันบอกว่า อะไร
สต็อกจัดบิทคิว แบนดิตอะ
มันบอกว่ากลุ่ม stalker เรามันโดนฆ่าใกล้ๆฐานใกล้ยุคเคียนั่นแหละ มันป่วนในยังไม่ให้พวกกูออกไปไหนเลย ได้
งั้นเรากลับบ้านก็คงเป็นความคิดที่แม่งลำบากแล้วล่ะตอนเนี้ย
มันก็ต้องฝ่ามันเข้าไปอ่ะ
กูก็ต้องยิงแม่งให้หมดไอ้เหี้ย
ก็ต้องใช้ทางใหม่
ไม่พวกกูก็ฝ่าไปช่วยเพื่อนแม่งเลย
พวกของอ้วนๆกูก็ไม่ช่วยไอ้ของอ้วนนะกูไม่ช่วยไอ้
ใช่ ไม่ช่วย สนามซ้ำมากูรัดไปแล้วกูก็ลงไปไอ้บ้านหลังแรกเลยด้วย
โอเคตรงนี้มันเป็นจุดฟาร์มไอ้ลวดเหล็กเงินที่นายต้องใช้เว้ย นายจะเอาสแกนมาสแกนก็ได้แต่อันนี้เว้ยไม่รู้นะมันตรงไหนมันไม่ใช่เขตเว้นไม่ได้ดูเว้ย ในเน็ต
นั่นสิ่งที่เราควรทำก็คือฆ่าแม่ง
เขตนี้จะมี bandit AI เยอะมีพวกแม่งด้วยเพราะมันก็ฟาร์มที่นี่เหมือนมึงมาจุดฟาร์มแม่งอะ
มาถิ่นแม่งแทนอะ
ของเราไม่ไปทางขวาของเราไปทางขวาใน
ละลาย
map เว้ย ไอ้นี่ของแม่ง <laughs> พวกกูของตัวเองไม่เอาพวกกูเอาของแม่ง ลองน้อง bandit AI ทั้งนั้นไม่มีของเราเลยด้วย
อืม
ของไหนของแม่งทั้งนั้นอะ
ส่วนกูมาเป็นลังไอ้เหี้ยกูพร้อมจะพราน
กูจะหมดแล้วเนี่ยลูกพี่
เฮ้ยมึงไม่เอามาเยอะมา
กูก็พกไปเยอะหรอกตอนแรกแต่ว่ามันยิงสัตว์หมดแล้ว
ของนายด้วยซี่กระสุนเหลือเท่าไหร่
กูเอาซองมายิงสัตว์ ลงไปฟาร์มไป ฮะ
เป็นไปไม่ได้เหลือ38นัดสุดท้ายเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย กระสุน
แม่งโดนผ่านหมดแล้วอ่ะไอ้ไก่พวกบอทนั่นอ่ะ
ไม่นอนลูกซองยิงปกติ เหี้ยแล้วพวกมึงกระสุนไม่มี นายใช้กระสุนอะไร
เออกระสุนไอ้ปืนนะไอ้กระสุนคล้ายๆ
กูเจอเกาะขาวโยนทิ้งแม่ง
สไนอ่ะแต่หัวมันบี้หน่อยอ่ะ กระสุนปืนไรเฟิลอ่ะ
คนละกับคนละ เจ็ดเลยอะใน จี้วิธีปืนนี่มันบอกนะเว้ยอยู่อันแรกเลยเห็นว่าเลขอะ
กระสุนเหรอ
อะไรจุดอะไร
อ้อ.45
โอ้ทำไมกูไม่ได้ใช้อันนั้นไม่มีด้วย
โอ้ยแฮกกระสุน sniper ไปความหวังกูละ
แม่งเลย
แม่งเพราะอะไร
กระสุนแม่งไม่มีแล้วมึงมาไอ้ที่เนี่ยผ่านกระสุนเยอะกว่าพวกนั้นอีก
เนี่ยในฟูเฉพาะไอ้เนี่ยไอ้กระสุน sniper อะเยอะเยอะสุดแล้ว
ซื้อเลย
พวกของหนักเกินกูซื้อมาเยอะ
เนี่ย มึงภาวนาว่าจะเจอมันแล้วก็กูยิงมันตายแล้วมีกระสุนให้ เดี๋ยวเราบอกว่ามีกระสุนกันวิ่งหนี กูกำหมัดเลยไอ้เหี้ย มากันแล้วไกลแล้วไม่มีกระสุน
Beware, enemy.
เซฟมิก ชี sniper ด้วยไอ้เหี้ย ฟาร์มไปสนไป
ขอกระสุนขอกระสุน
ตอนนั้นเห็นคนวิ่งผ่านแถวนี้นะ
มันวิ่งผ่านตรงนี้ไปเลยไปแก แล้วมันน่าจะไปไกลแล้วมันน่าจะอ้วนๆด้วย ไม่งั้น
เนี่ยอ้วนอ้วน
พวกกูอยู่นี่ไง <laughs> นะ นี่พวกกูดิน้องมาพอมันดังแป๊ดปั๊บเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้นะเอาป่ะ
เออไอเดียดี
เนี่ย
เนี่ยบอทมาก็ไม่รู้ด้วย เนี่ยพอมันดังแป๊ดปั๊บมันต้องมาสักฝั่งเลยแล้วก็โผล่ แล้วก็รันนะปุ๊บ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  ขนมปัง ขนมปัง
มันเอาเหี้ยอะไรเยอะแยะวะโอ้ยของกูจะเต็มละ
กูนี่มันเชียจริงๆเฮ้ยมีพี่กูเห็นคนวิ่งอยู่ข้างหน้า อีกูลองปิงมันดู อย่าเพิ่งร้อยมันเข้ามาใกล้ก่อนนะกูเห็นคนวิ่งอยู่เมื่อกี้ปั๊บไป
เหี้ยรอเหยื่อรอเหยื่อ รอเหยื่อรอเหยื่อพวกกูรอเหยื่อ
มีใครอยากอยู่ในพงหญ้าไหม ข้างๆสามมุมเลย
แค่ว่าเขาอยากอยู่พุ่มหญ้าเท่าไหร่
ข้างหลังก็มาได้ด้วย เมื่อกี้ก็เห็นวิ่งอยู่มันวิ่งไปตรงรถ นอนกันแบบ
นอนรอ
ยังไงมันก็ต้องมีกรอบออกมาบ้างอะ
ที่มันจะโผล่มาทางไหนวะ
ถ้ามันจะวิ่งมันก็วิ่งตามทางมันแหละมันไม่ค่อยวิ่งเข้าป่ากันเว้ยมันวิ่งช้า
ไม่เชื่อว่ามันจะมาหา
เมื่อกี้มี แต่ว่าติดบอท
เนี่ยติดบอทแล้วแม่งก็ไม่สนใจแล้วนะ
กูก็วิ่งต่อไอ้เหี้ยอยู่ดีเพิ่มมาสาม
แบบสามแบบเด้งขึ้นเลยอะ
แล้วกูก็วิ่งกูก็วิ่งเหมือนกัน ไม่รอดูหรอกไอ้เหี้ยสามคนเป็นเพื่อนผมไม่รู้
แต่พวกกูอะไม่ต้องระแวงเลยเพราะว่าแม่งไม่ใช่เพื่อนกูแน่นอน
เออดีเขาจะเปลี่ยนชุดมา
ฮะ
หน้าตาXD
คืออะไรวะ
ไม่มีเหรอ
ไม่น่ามีมั้ง
แม่งดูเงียบอะเหมือนมันแค่เดินผ่านเฉยๆคนเดียวแล้วกูก็ไม่เห็นแม่งอีกเลย
ก็คงงั้น
ไปก็ได้เดินก็ได้ไป
ไปเถอะไปเถอะ
เดินรอบๆป่าเลยนะอย่าไปโผล่ให้มันเห็นนะ
เนี่ยของพวกกูว่าไอ้ฝั่งนู้นน่าจะเดือดเลยแหละไอ้พวกไอ้เหี้ยที่มันไปแคมป์กันนะยิงพวกกู
จุดฟาร์มเหล็กอยู่ทางขวาเว้ยข้างหน้าใน map ขวามือโซนทั้งโซนเลย
มีทหารด้วย
แล้วมันมีพวกแม่งด้วย
กระสุนเหลือแค่10 นัดนี่เหี้ย
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ บังเกอร์หลบ
เฮ้ยหลบไปหน่อยดิ
นี่ ไม่มีแรงล่างหรอก
ไม่มีหรอกเพราะมันมีแจ้งเตือน โอ้ยเสียงโคตรหนักเลยเออแม่งยิงกันอยู่ ไอ้มีกระสุนนะเอาวะ
ยิง
ไหน
เนี่ยไอ้เนี่ย
เอาขอหน่อยไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมด
มันดิดยิงกับกาดแน่เลย
สวัสดีทางลับ
เออ
ไอ้เหี้ยวอดก้าอยู่ในกระเป๋าไอ้เลย
มีคนลืมเอาไว้อะ
ขอหน่อย
มันเป็นทหารอะน่าจะทหารยิงกับพวกใครปะ
อะไร
ยิงกับกาดแหละ
ไม่คิดกับการที่แบบเราอยู่นี่ชิวๆแล้วอยู่มีใครก็ไม่รู้ล้อมอะ
มันไม่ชันอะมันลงมาแอบมันมาเจอพวกกูสามคนดื่มวอดก้า
สุกาบิงกา
อ่าโดจิเกียวไปเกียวกระเป๋าค่ะ
เอ้ย
งงเลยพุ่งมา
ซิกิฟิกี้ ไอ้
พุ่งอยู่ที่ได้ไง
สต็อกเกอร์มาโผล่อย่างงี้ได้ไง
กูนึกว่าเพื่อน เว้ยนั่นนกหรือเปล่า
เดี๋ยววะ
อ๋อ
ใช่นก
เอ้าแล้วพวกกูทำเหี้ยอะไรตรงนี้น่ะ
เพื่อน
บอทเราอะมีด้วย
ดูดิเว้นมีดูดิ
มี
ไม่มีด้วยเว้ยมีด้วย
แม่งมีการมาแคมป์ด้วย
เจอชุดแม่งดีด้วย ไอ้กระสุนเป็น
ไอ้เหี้ยทำให้กูตกตะลึงรอบที่สามไม่น่ามีพวกมึงไม่น่ามีพวกฝั่งเราอ่ะแต่เสือกก็มีต่ออ่ะสุดยอดว่ะ
5.45ของกู โอ้ยเกาะขาวเนี่ยเอาทิ้งไป
ไอ้พวกเหี้ยอยู่ไหน เดี๋ยวได้ไอ้ตัวนั้นนะ
กลับ พวกกูกลับก่อนไหมกูตัวได้ต่อตัวกูแม่งเต็มไปด้วยของเลย
กลับก็ได้ไป
เดี๋ยวมาเสียเที่ยวมาเสียเที่ยวไม่พอไอ้พวกแม่งหายหัวไปไหนหมดไม่รู้
เหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
เหมือนแบบที่นี่แม่งล้างไปแล้วแบบพวกแม่งหายไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องกลับไปเผชิญโชคอะไรอีกอ่ะเฮ้ยสามอ๋อ
กู
สามเหรอโอ้ตกใจเหี้ยกูนึกว่ากูจะได้เจอหมายเลขสี่แล้วเหี้ย เออ
อยู่ไหน
เออ
รอกูด้วย
เกือบดีใจแล้ว
ทางไหนอ่ะถ้าจะกลับก็ต้องทางนั้น
เกือบดีใจแล้วเว้ย
มาทางไหนกลับทางนั้นเหรอวะ
วิ่ง วิ่งไปมาไม่เจอพวกฟาร์มเจอพวกกำลังมาฟาร์มไหมอะวิ่งสวนหน้ากันเนี่ย ข้างหน้าอะไรเงี้ยจะเจอ
เอ้ยนายกำลังคิดภาพอยู่แบบสภาพไอ้พวกนั้นแม่งแบบมันขี้เกียจดักแล้วแล้วพวกห้าคนแม่งเดินผ่านมาเจอเรา
เราก็จะสนุกสนานไง ระวังข้างหน้า
โอ้โหแม่งลอยอยู่กลางอากาศเลยอะ
น่ากลัวชิบหายมามันลี
The Fat
ข้างหน้าก็มี
The Fat มีนอมลี่เต็มเลยอะมี artifact ไหมแถวนี้ก็มีได้นะ
ไม่เรามีเยอะสัสๆอะมันควรแบบมันแล้วที่ลงเลย
เฮ้ย
อะไร
โอ้โห XD มึงเดินผ่านมาได้ยังไงอะ
artifact เนี่ย
อะไร
นี่ไง artifact
ไม่ขอ
มันคือของมีค่าสุดในเกมไปแล้วแต่ลูก
ไหนวะ สโตนบลัด
ต้องดูมันหายากหาง่าย
ลองเดินรับภาพอยู่ไปตรงนั้นมีแคมป์ bandit อยู่
โอ้ย
เหี้ยกระสุนกูไม่เหลือแล้วนะ
เฮ้ยสี่คน
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าแน่เลย
Beware, enemy.
จากไหนอะจากไหนอะหาไม่ไงไอ้ที่หมายเลขสี่อะ
นี่นี่ค่าย bandit ไอสัตว์อยู่ไหนไอพวกไอตัวสี่อยู่ไหน
หรือว่าอยู่ในแคมป์ติด
กระสุนไม่เหลือแล้วลูกพี่ กูเหลือแค่หนึ่งปืนพก9 มมเนี่ย
หายไปแล้วเว้ย
อย่าแม่งไวจัง
Look, enemy.
บุกเข้าไปดูเลยไหม โอ้ยจุดสีแดงด้วย กูปีน ไอ้เหี้ยแคมป์ข้างหลังเห็นละ
กูรู้ละ
ไอ้เหี้ยหมายเลขสี่อยู่ไหนอะ มันเดินมาเห็นแล้วเหมือนมันเห็นมันเลขขึ้นมาสามแม่งก็วิ่งกลับไปทางไหนเลย
ไอคนเมื่อกี้เปล่าแม่งดูเหมือนเลย
ไอ้เหี้ย อ๋อมีอะไรมาซ่อนในนี้ด้วยเนี่ย
<laughs> What the fuck เดี๋ยวได้ไหมไม่ได้
มันอยู่ไหนอะ
ได้
โอ้กระสุนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มันไป ไม่ใช่มันไปดักข้างหน้าเราเร็วนะทางกลับ
ก็อาจจะ
มึงอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้
Beware, enemy.
เฮ้ยแล้วแม่งเดิน what the fuck แม่งเดินผ่านหน้ากู
ไม่เหลือหรือ
ไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยกูพูดแบบไอ้เหี้ยใต้ลุงเลยมันอยู่ไหน
โอเคเฮีย ถ้ามันดักอยู่ข้างหน้าจริงก็น่าจะในป่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย บอทเต็มหมดเลย
มันจากไหนอะกูออกมาก็ไม่เห็นนะ
นั่นดิเฮ้ย
บอลมัน respawn
เฮ้ย มันเกิน
ไอ้บอท respawn
เรารีบไปเถอะงั้นมันไม่หมดหรอก
ไปเนี่ยสักพักแม่งอยู่ในแคมป์กันนะแบบแล้วแม่งก็ไอ้นี่กันอะ
เฮ้ย
อะไร
Notice the enemy.
นู่นนู่นนู่นสองตัวเลยเหี้ย
ไหนเว้ย
เมื่อกี้กูปิงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
สองตัววิ่งไวมากอยู่ด้วยกันด้วย
ไม่เห็นอะ
มันอยู่120เว้ย
120อ๋อ
มันเดินไปทางขวาเว้ย
แสดงว่ามันเป็นตรงแคมป์มันอะดิ
ใช่มันเดินไปตรงแคมป์เราเสียเปรียบอยู่ถ้าเราเข้าแคมป์อะ
เพราะบอทแม่งก็บอกตำแหน่งเราได้ตลอดอะ
ไอ้เคียมันเดินไปสองตัวกูเห็นหัวเลยเห็นหัวมันเดินไปสองตัวเว้ย หรือรอมันเดินกลับมา
แล้วกูก็กลัวไอ้เหี้ย
ไม่น่าพิลมเท่าไหร่
อันนั้นบอท
บอท
เมื่อกี้กูปิงติดแม่งสองตัวเลยเว้ย player เว้ย
แสดงว่ามันจะไปรวมกันที่ไหนบอกมันดูแบบแปลกๆ
บอด bandit อะ
อย่าเดินไปเด้อมันยิงปั๊บรู้เลยอะ
เฮ้ยเชี่ยหนู
อย่ายิงนะ อุ้ยเหี้ยน
มึงมาขอจิ้มสักตัวดิ
เหี้ยขี่อย่างเยอะ
แล้วกูจะฆ่ามันไงอะ
ก็ออม
มันมีบอทดักสองที่อะเว้ย
มึงก็รีบยิงตรงแคมป์นะให้ตายแล้ววิ่งข้ามไปฝั่งเราได้เลยเว้ย
ไม่เป็นหลุม
ไปดูกระสุนเปล่าไอ้ดีมันเผื่อมีกระสุนให้พวกมึงต่อชีวิต
เออ
ดูสิโอ้ยยาโอ้ยระเบิด
มีไหม
กระนาตา
มีไหม
เฮ้ย
มี
มีแต่กระสุนลูกซองกับระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยมีประตูปิดเปิดได้
เพื่ออะไรวะ
เอาไว้ทำเล่นๆแหละ
ว่าเรา บวกแคมป์ bandit เราวิ่งฝ่าไปดีกว่า
ไม่วิ่งอ้อมไปก็ได้นะมันไม่ได้นะ
ถ้าเราอ้อมมันได้หรอวะ
ได้มันไม่ถึงแคมป์ไป
มัน ใน
เฮ้ย
ระยะมันอาจจะ
Enemy spotted.
บอท
โอ้ยเหี้ยฝูงบอทเต็มเลย
รอได้ไหมหรอได้ ไม่เดินใช่ไหมน่ะ เดินปะเดินไปแล้ว
เดินเดินเดิน
ปล่อยมาปล่อยมา
กูว่าที่มึงเห็นอาจจะเป็นฝูงบอทก็ได้เว้ย
แต่มีแคมป์อยู่ข้างนะเว้ย
ไม่ใช่บอทกูปิงมันไม่ใช่บอทมันคือตัว player สองตัววิ่งไปด้วยกัน มันไม่ได้มันเดินอ่ะไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เดินมันวิ่งเลยเว้ย
จะอ้อมไปนู่นเหรออีกดิ
บอทไม่กี่ตัวมันจะวิ่งไม่ค่อยเยอะ
อ๋อบอดเพื่อนบอดเพื่อนบอดเพื่อนแม่งมีบอดเพื่อนเดินมา
มันมาบุกไง
เฮ้ยเล่นเดินมาเหงามากอะ
เฮ้ยมึงมากันทีละตัวงี้มึงมาเลี้ยงหน้ากันตายชัดเลยวะ
เอ้ยเดินกันมาโคตรเหงาอะเหี้ยสองตัว
มีมันต้องมีไม่มีเหรอ หายไปได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกแม่งมีแบบเก้าพริบตาวะไอ้เหี้ยวิ่งหายโคตรเร็วอะอ้าวบอดเพื่อนเราปะทะกันละ
ไม่ใช่พวกเชียร์นะแม่งไปล้อมเอาโพสพวกกู
เอ้ยดูเดินหน้าพวกแม่งแบบไม่มีเหี้ยอะไรทำอะพวกแม่งแบบ
อาการหนักถึงต้องไปดักเอาโพสแล้ว
เฮ้ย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 บ้าเหี้ยเฮ้ย บ้าเลยอ่ะ
อ่ะกูเก็บ
XD ของมึงหายไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งกูหายหมดเลยมั้งเนี่ยสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บ backpack มึงมา
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนดูดมึงจ้องกูแบบ
XD แม่ง
กูช่วยมึงอะไรกูช่วยอะไรมึงไม่ได้แล้วเนี่ย
เออจ้องมองอะมองด้วยความสิ้นหวังอะ
แบบฟาร์มมาอ้วนๆแล้วมึงมาตายเพราะ anomaly อ่ะ
ก็เศร้าอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้าเป็นคนก็ว่าไปอย่างไงเป็น anomaly ไอ้อะ เหลือเนี่ยกูได้ loot มา10แล้วก็เมล็ด19นะก็ถือว่าไม่หาย
ไม่ใน ทำไมนายยิ่งเข้าใกล้บ้านกูรู้สึกยิ่งเสียวไส้วะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูมาแล้ว
โอเคไม่มีใครใช่ไหมดิ
บอกขอไป มึงทำเคสเสร็จแล้วไหม
กูตายกลับมาส่งใหม่เลยไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะ
นี่
ไอ้ดิ
แล้วของ
อันเนี้ยกระเป๋าอันเนี้ยกระเป๋ามึงแกะเอา
กระสุนกูอะ กระสุน100 กว่านัดกูอยู่ไหนอะ
เออเสียใจด้วยว่ากูทำได้แค่นี้แหละ
มันมีบางส่วนมัน <laughs> กระเด็นออกไปนอก map ด้วย XD
ไอ้เหี้ย
มันเป็นรั้วมันบังอยู่เว้ยแล้วบางส่วนมันอยู่แบบลึกเข้าไปตรง anomaly เลยกูไม่เอาตัวเข้าไปเก็บเลย
โอ้โห
เนี่ยว่ากูไม่เสี่ยงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
กับ
สงสาร
แม่งเอ้ย ครับผมพี่ขอครับ
ไหนให้ดีไหน
โอ้ยหลากไม้สีแม่อันนี้
อ่ะ กดรับ เทรด เอาไป
อันไหนอะ แล้วไงต่อ
อันเนี้ยกูกดอันเนี้ยข้างบนอะ
อ๋อ
อากียัง
อ่าฮะ
กดอีกรอบอะโอเค นี่หาที่เงียบๆโยนกันนะอย่างนี้ก็ได้ เออหาไปละมึงก็ไปแกะ หันหลังไปกูเลยนะได้แค่ยืนมองอะทำอะไรไม่ได้ยิงเลยมันเทื่อไม่ได้เลย
ไอ้เฮียกูไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
แล้วไม่ได้มันคือไปตรงมุมด้วยนะ <laughs> มันก็ยังโดน
สิ้นหวังสัสๆไปบอกก่อน
โดนดูไปเฮ้ยเฮ้ย
มันดูเพื่อนกำลังจะตาย
เสียใจด้วยพวกฉันทำอะไรไม่ได้
XD ไซโคน
เสียใจด้วย
XD ไซโคนเลยครับมึง
แบบพูดแบบนี้แล้วเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ
XD ไซโคน
แม่งเอ้ยอย่างเงี้ยเลย
เออ เออเออเออ
แต่ แล้วก็แหวะ